สวัสดีครับ ก็เจอกับผมครั้งแรกนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว เกรนนะครับ เกรนยอดนักปั่นนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ สามารถเก็บ สับกระชาได้ที่คะแนนมิตรภาพนะครับ เนี่ย มันจะมีอยู่ แล้วก็จะลองมาใช้ดูนะฮะ เซลลี่รองเท้าผ้าใบ นี่คือตัวใหม่เดือนกรกฎานะครับ ช้าจัง มาละ จะลองมาด่านง่ายๆก่อนนะครับ ทุกคนอาจจะผ่านกันแล้วนะครับ แต่ผม มาลองดู ว่า skill มันอะ ให้เพื่อนๆดูว่า skill มันติดประมาณระยะไกลหรือไม่ไกล skill ติดเร็วมากเลยครับ การเรียกก็ เรียกได้ต่อๆกัน skill ใช้ค่อนข้างไกลนะครับ และใช้บ่อยด้วย โททีนะครับ ตัวนี้ได้บ่อยนะฮะ เดือนนี้ก็มีตัวใหม่มานะครับ เป็นของเฟยหง อัปเกรด ยังไม่ได้เลย สำหรับ เจ้าตัว เกรนยอดนักปั่นนะครับ ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่ง ใช้สำหรับเป็นทีม เสริมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเก็บเป็นคอลเลกชัน skill เพิ่มความเร็ว หรือความเคลื่อนไหวนั่นแหละ คูณ 420% สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ